ปีหน้าของเรา
อ่ะโฟร์ทครับ
ครับขอให้เป็นแฟน ขอให้ ไม่มันหอน เออรู้ไม่ต้องชมว่าเฮ้ยมันหล่ออยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่
หล่อขนาดลำโพงหอน
ไม่ชม
ลำโพงยังหอน
หยอกหยอกแซวแซวแซวขอให้ปีใหม่ปีหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เดินทางไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมก็ ถ้าสมมติว่า ไม่มี plan ไปไหนครับผมก็นอนอยู่บ้านสบายใจครับผม
ครับ แล้วไงฮะ
แล้วไงต่อครับ
แล้วไงฮะนี่ตั้งใจฟังรออยู่
ครับผมก็ขอให้ทุกคน
นอนอยู่บ้านแล้วทำอะไรฮะ
ไม่ก็ดูเจมีไนน์โฟร์ท
เออ
คือจะพูดอย่างนี้แต่ว่าก็กระดาษบางนิดนึง
ไม่เป็นไรถ้าเราพูดไปแล้ว เราต้องเอาให้จบครับใช่
เออได้ถือว่าโอเค
ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับ
ใช่ครับ
ครับส่งเสียงให้โฟร์ทฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจมีไน
ครับผม
น์เชิญครับ
ก็ปีใหม่ปีหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับ ใคร จะไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยด้วยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ ขอให้ปีหน้าคุณเจออะไรที่ดีๆนะครับ เจอคนที่ดีๆนะครับ แต่อย่าดีกว่าผมเลยนะครับ อยู่กับผมนานๆนะครับ
เจมีไนน์ครับทุกคนเจมีไนน์ขอแบบ international หน่อยได้ไหมฮะสำหรับ inter fan ที่มาในวันนี้
ใช
โอเค
่
เออ
You have to speak for inter fan ค่ะ
Okay.
ไปค่ะ
<laughs> Any international fans here? Okay, hello, Happy New Year. Hopefully we'll see each other more next year. And I love you all so much. I hope that we'll go to see you at your country. And I love you so much. Bye.